พี่น้องครับ สมมุติว่า ผัวของเจ้า หรือเมียของเจ้า มีชู้ เจ้าสิให้อภัยบ่ครับพี่น้องครับ มันก็มีหลายคน มีหลายเหตุผลเนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็ให้อภัย ส่วนมากผู้หญิง คันแม่นผู้ชายมีชู้ สิให้อภัยผัว ก็มีครับ ส่วนมากเห็นกันอยู่ แต่ว่าสำหรับผู้ชายที่เมียไปมีชู้ น้อยสิให้อภัยครับ ก็เห็นมีให้อภัยคือกันครับ มันก็มีหลายเหตุผล ก็หลายคนเนาะครับ แล้วแต่ครอบครัวของไผของมันครับ บางคนบอกว่า โอ้ย สิไปให้อภัยหยัง คนคือเก่า มันก็คือเก่า ให้อภัยแล้วก็แล่นพ้อวอไปคือเก่า บ่ติดผู้นั้นก็ไปติดผู้นี้ ก็ไปหาเล่นคือเก่า คนมักเล่น แม่นบ่ครับพี่น้อง ผู้ใดเคยมีคู่ครองกันแบบนี้ ให้อภัยแล้วก็แล่นมันคือเก่า มีก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ เป็นหยังคือให้อภัยแล้วให้อภัยอีกครับ บางคนบอกว่าผิดพลาดเทื่อเดียวบ่ให้อภัยดอก มันก็เป็นคือเก่า เห็นหลายคนหลายตัวอย่างมาแล้ว ก็บ่ให้อภัยกัน แต่บางคนให้อภัยแล้วเขาเจ้าก็กลับเนื้อกลับตัว เป็นคนใหม่ก็มีครับพี่น้อง ก็แล้วแต่คู่ของไผของมันเนาะ ส่วนมากครับ คันคนมีหยังกันครับ เคยมีหยังกันแล้ว ส่วนหลายเด้พี่น้อง ที่เห็น บ่คืนหาผัวดอกครับ คันแม่นผู้หญิงอะ ติดจินใหม่ไป ผู้ชายคือกันก็บ่คืนหาเมียดอกครับ ก็ติดจินใหม่ไป หรือบางคนอาจสิมักเล่นซื่อๆ แต่จับได้ ผัวคนนี้ดี เมียคนนี้ดี หาเลี้ยง หาส่งเลี้ยงดี ก็กลับมาอยู่นำผัวนำเมียคนนี้ เขาก็ให้อภัยกัน ก็เห็นหลายคู่หลายนั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดแบบใดครับ คันสมมุติว่าผัวเจ้าเป็นคบชู้ เมียเจ้าเป็นคบชู้ เล่นชู้ เจ้าสิยังให้อภัยบ่ครับ กรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพเด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ดอกครับ ชีวิตไผชีวิตมัน